อยู่โคตรยาวเลยแต่
ยาวเกินชัวร์
ไปสองสองกันเองเปล่า
เออต่อยกันเองไหมไอ้เหี้ย
ต่อยไหมต่อยปะ
ต่อยกันเองเหรอ
ใช่ต่อยไหมแล้วแต่อยู่เปล่า
อยู่ค่ะพี่อันเดอร์อยู่
เลขอะไรกันนะสองคน
61กับ67
เออนะคะ
143
สลับกัน
ทันเดอร์อยู่ปะน่ะ
ว่าไงนะคะ
ต่อยกันต่อยกันต่อยกันต่อยสลับคู่
โอเคค่ะ
หรือเจ้าแต่อยู่พี่ก็ได้
ได้ครับ
จะได้กระทืบฝากกระทืบด้วย
ได้เลย แวนถึงกระทืบไอแวน
ไม่กระทืบอีกคนหนึ่งอะ ผมกระจางใครพลาดกันเรียบร้อย
จองคนไหนจองคนไหนจองคนไหน
โคตรมันเลย
คนซ้ายใช่ไหม
หนูเอาไอแวนเอง
อ๋อจองคนซ้ายโอเคจองคนซ้ายโอเคเอาเลย
<laughs> ได้
<laughs> เขาจองคนซ้ายแล้ว
โอ้ยหลุดโอ้ย มา ว่าไงวะ
<laughs>
จ้าได้
เอ้ย
อะ
ขี้โกงครับบัมไอแวนนะไอแวนไม่ตาย
ไอ้บอลเหรอ ไอ้บอลไอ้บอลเหรอ
อะ
ไอ้บอลเหรอ
บอกว่าบัมเต็มไม่ตายเลือดเราไม่เต็มป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ชุบเอาคนอื่นก็เกิดดิ แต่ปกติเราชุบเอาอยู่แล้วเนาะ
อ่ะอันนี้อยู่เองฮัลโหลอยู่เอง
จะต่อยเก่งไปป่ะครับเนี่ย เมื่อไหร่จะทำตัวน่ารักครับสรุป
ขอบัตรหนึ่งได้ไหม
เออ เมื่อไหร่จะทำตัวเมื่อไหร่จะทำตัวน่ารักครับยังไงดี เมื่อไหร่จะทำตัวน่ารักครับ มาดิกูเลือดเต็มมาดิมึงมาดิ
ใช่เหรอโอ้
มึงมาดิ
โหจบแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
กูเลือดเต็มเลย มาดิ
โอ้โห
ครับ
ได้เต็มบอร์ดเลยเหรอ เชี่ย <laughs> เขาบอกไปเขาไม่ให้หนูต่อยเลยอะพี่เอาอะ
อืม ต่อยเก่งไปเปล่าต่อยเก่งไปเปล่า
อย่า
ต่อยเก่งไป
ไม่เอาไม่เอาหมัดเอง
ต่อย ต่อยเก่งไปเปล่า ต่อยเก่งไปเปล่าครับเนี่ย อุ้ยต่อยเก่งไปเปล่า เนี่ย
พี่ต้องสอนหรือเปล่าแบบเนี้ย
ไม่เก่งนะแต่สอนได้
โอ้โหกูก็เพกรู้เลยโอ้โห พี่ผาย
โธ่ อืม รอบตัวพวกกูอยู่แบบครอบครัว
อ่าได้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  เขาบอกไปคู่ไว้ไปคู่ไว้ <laughs>
เฮ้ยต่อยโหดไปปะเนี่ย
นิดนึงนะ
ไม่ต่อย ไม่ต่อยโหดได้ไหมไม่โหดได้ไหมไม่โหดได้ไหมครับ ไม่จริงจังได้ไหมครับไม่ต่อยโหดได้ไหมครับ ที่มาอ้าว
ยาฮู
ว้าบ่ะว้าบ่ะว้าบ่ะ
มาน่าจะ เป็นอย่างนั้นนะ
ใครมูฟไปแล้ววะเมื่อกี้
พี่เราหาสี่สี่กันไหมยูไม่อยากทำร้ายพี่โทนี่อ่ะฮัลโหล
อ๋อเออหาที่สี่มาโพส
<laughs>
เกินหรือ
เราเล่น
ที่สี่มา
เปล่า
สี่สี่กันดีกว่าเนาะ
โพสที่สี่ดีกว่าไปได้แต่หาที่สี่มา
พอเลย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 
ไม่มีโทรศัพท์อ่ะ
เออพอดี
มีตัวอะไรบ้างวะทุกคนนี่ปะวะถูกปะวะ ถูกปะวะ
พวกกูไม่มีซีนให้พวกคนขายเพื่อน พวกกูอยู่เป็นแก๊งผ่านกันมาหลายเรื่อง เรื่องต่อยตีเรื่องผู้หญิงเรื่องยาอย่ามีเรื่องกับกูจะเอาที่ไหนมึงเลือกมา
ก็ถูกแล้วนี่ใช่ปะ
กูกับแก๊งกูบอกเลยผ่านมาเยอะ
โทรศัพท์มันชื่ออะไรอ่ะ
จริงใจส่วนใหญ่เข้ามาเลอะเราเดินมาไกลมาก
ไอ้ ไอ้แวนโทรศัพท์ชื่ออะไรอะ
โอนเฉยๆหรือเปล่า
ผิดแล้วก็
โทรศัพท์ชื่ออะไรเหรอเดี๋ยวดูให้
มันคือบทเรียนให้กูไปต่อเพราะกูต้องเดิน
เปิดอะไรดูวะ
มีคำว่าใจฝ่อ
เอาได้ละ
และแน่นอนกูจะไม่รอเกิดไม่ว่าจะเกิดอะไรมึงจำไว้พวกกู over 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 พวกกู over
มันปรากฏเปิดเป่าตัวอะไรวะ
ตัวสอง
อ๋อ มันไม่มีชื่อเลยเนี่ยอ๋อ ไปฉี่แบบ
โอ้ย
ฮัลโหลพี่คืนนี้ว่างกันปะ เอ็งจะไปไหนวะน้อง เปล่าพี่ไม่อยากอยู่กับเขาอะ
หนองไก่ ไอ้เหี้ยโคตรเกรียน โคตรหนองเลยว่ะ
ขอมีเธอเพียงคนเดียวในคืนนี้โปรดอยู่กับฉันนานๆได้ไหม Oh baby คิดถึงเธอไม่ไหวทุกคนก็รู้ว่าฉันรักเธอมาแค่ไหน อยากอยู่ในใจของเธอได้ไหม Oh baby love ฉันทนไม่ไหวอยากสบตานานกว่านี้ ขอให้คุณคนเดียวในคืนนี้ Only you tonight เธออ่านหนังสือแล้วจะได้ความรู้แล้วจะอ่านใจหนูแล้วจะได้
ไม่มีใครมาเล่นกับเราเลย
เธอหน่อยแค่ไม่ยุ่งกับสัตว์แค่ฉันว่าใครเธอรักฉันมัดเลย ก็เธอน่ารักใจทำยังไงผมไม่ได้เจ้าชู้ถามใครต่อใครก็หัวใจผมนั้นมีแต่เธอเธออย่าเพิ่งโยนทิ้งได้ไหมคนดีขอมีเธอเพียงคนเดียว
อันเดอร์ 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 โอ้จบละ
เธอมาแค่ไหน อยากอยู่ในใจของเธอได้ไหม Oh baby love ฉันทนไม่ไหว
ดวงดาวพรางพราวไม่แค่เพียงเราสองอยู่ด้วยกันข้างกายนั่งที่เบียร์ฉันลองในตอนที่เธอไม่เหลือใครในคืนฉันพร้อมจะนอน
มาละ
อันนี้ที่หา44ป่ะครับ
มีคนมาแล้วเหรอ
ใช่ครับ
รู้ว่าเธออยู่เพียงคนเดียวเป็นคนเดียวที่ปลุกให้ลุกจากเตียงคืนนี้ฉันเพียงไม่รู้ไม่เคลียร์แต่ว่าในใจของฉันไม่เพียงแค่เธอคนเดียวไม่ไกลไม่เคียงแค่เธอเท่านั้น
I love to be my girl ไม่รู้จะพูดยังไงเธอมาอยู่ด้วยกันกับฉันอ๋ออ๋อ คืนนี้เธอไม่ต้องโทรแค่เธอพูดบอกจะมาตัวฉันก็พร้อมไปรับเธอมาอ๋อแค่เธอมาบอกว่าเธอ alone ถ้าเครียดก็ไม่เป็นไรปรึกษาฉันได้ just call my phone yeah ไม่ต้องคิดตอนเธอจะโทร
อีก5 วินาทีต่อด้วยเหรอ ก็เป็น5-5ถูกไหมค่อยหาค่อยเดี๋ยวตอนจอนมาเดี๋ยวค่อยหาเพิ่ม เดี๋ยวจอนจะมาต่อยมากระทืบพวกผมยังไง
คลิกว่ะ โอ้โหคลิกว่ะคลิกแล้วคลิกแล้ว ตัวคนแรงอ่ะ สิริมาสิริสิริ สิริ สิริ
จ๋า
นี่ ชอบไอ้ สิริจ๋าสิ
จ๋า
เออ เฮ้ยเขาโดนลุมอ่ะเขาโดนลุม โอ้โหโคตรเยอะ ที่โดนลุม
โอ้ย
พอแล้วแล้ว
แล้ว
ไม่เพิ่งมาค่ะเพิ่งวันนี้เพิ่งกลับมาจากข้างนอก
เอาไปที
อ๋อใช่เหรอครับ
เอาไปเลย
ใช่ค่ะแวน
มับ
แวนจังเลย
มับมับ มับ กลางนัว โคตรนอง โอ้โหไอ้เฮียนัวเฮียขนาดนี้เนี่ย
ไอพี่ไหวเชื่อผมไหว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 ผมช่วยพี่อยู่
โอ้ย
ผมช่วยพี่ต่อยพี่เองอ่ะ
ลอย
เฮ้ยพี่โอ้โหโอ้โหผมเหลือเต็มหลอดพี่ยังไงถึงก็ชนะว่ะเอาตรงเลย มาดิ เอามาต่อยกันเองเหรอนะ เอามาต่อยกันเองเว้ยเอามาดิ
อยากไปต่อยด้วยแต่ต่อยไม่ตึงอ่ะ
เฮ้ยพี่ผมพี่ผมจะ4-1จริงปะเนี่ย
ยังยังอ่านโอ้ย จัด พกมันมาป่ะครับ
เอามานิดเดียวครับยังมาไม่หมดนะ
อ๋อไม่พกมันมาแต่พกมันมาเปล่า
หนูโดนลม2-1นะคะใครจะไหวกับ2-1บ้างเปล่า
ถูก
มันมีที่อะไรดู
เดี๋ยวเราพกมา
พี่สวน
ว่าไงแวน
คิดถึงผมป่ะ
โอ้ไอสัตว์ทำไมเสียงมันก้องอย่างเงี้ย
พี่สวัสดีครับ
เออดี
พี่สวนอะไรห้องไงพี่ยังไง
ป้าป่าสวัสดีค่ะป้าป่า
อะไรนะ
ห้องไงพี่ห้อง
ห้องอะนะ
ใช่
เนี่ยกำลังดูอยู่
โอ้พี่อยากได้อะไรเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจัดเฟอร์นิเจอร์ให้เลย
อยากเย็ดเขาจัดให้กูได้ป่ะ
ได้นะได้อยู่ได้อยู่ แต่พี่ผ่านไปด้วยแค่นั้นแหละ
โอ้ปากดีแวน
หยอกหยอกก็พูดเล่นขำๆอย่างนั้นแหละเออไม่พูดจริงหรอกดูดิสิขำเฉยเลย โอ้ย ต่อยไม่ได้ สวย สวยครับสวยครับโอ้โหสวยครับโอ้โหเหลือสี่
ขอทีมเดียวกันค่ะ
อ๋อ
ทำอะไรกันเนี่ย
ต่อยต่อย
บ็อกซิ่ง
คู่เดียวนะคะเก็บไปสองนะ
โอ้โหไม่เอาอ่ะ
สุดยอด
หนูต่อยไม่เป็นอ่ะป้ามาสอนหนูต่อยบ้าง
โอ้
พี่สวนยิงอย่างเดียวพี่สวนอะใช่ไหมพี่
เย็ดอย่างเดียวดิโทษทีนะ
เหมือนเขาจะมาอยู่แล้วเขาเหมือนเขาจะอยู่แล้วเขาจะเหมือนเขาออกอ่ะพี่แล้วเขาก็เลยแบบว่าอยากปล่อยเช่า ก็เลยถามว่าอยากได้เฟอร์นิเจอร์อะไรบ้าง
อ๋อ
ใช่แล้วก็ไม่ต้องเอาเตียงในห้องเล็กไงพี่
ผมเปิด YouTube ไปผมเจอคลิปพี่เต็มเลยพี่สวน
คลิปใคร
คลิปพี่อะ น้าศิลาคุยกับมาเจนต้าอะไร
ปีชงวอซิตี้อ่ะ
อย่าไปคิดเยอะไอ้เหี้ย
เออปีชงวอซิตี้คิดเยอะ
คนคิดบ้างแบบอะไร
เนี่ยผมอยากเล่น PUBG ว่ะ
อะไรของมึงวะ
เฮ้ยเล่นกับกูปะล่ะ
ก็สี่คนอะได้อยู่มาดิ
เล่นกับกูปะล่ะไอ้เด็กตุ๊ดไอ้เหี้ย
อ้าวเซมิตัวเหรอเนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะ
โอ้กูแพ้
ไหมอ่ะพี่โทนี่ครับ
อะ
มันต้องสร้างตัวใหม่ไหมครับหรือว่าไม่ต้อง
ถ้าสมมติไอ้มีอะไรอีเรียอยู่แล้วมันไอ้ บ็อกซิ่งอีเรียไม่ต้องสร้างครับ
โอเคครับ
เฮ้ยทำไมเสียงน่ารักขึ้นวะพี่
ที่เสียงน่ารักอยู่แล้วเว้ย
ยอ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 
นี่มึงจะกินกระต่ายเหรอ
ยอยอยอ
พี่โทนี่
เก็บไปสองตัวไม่ไหวนะคะ บอกเลย
ถูกอะไรนะ เลขอะไรครับ
นี่317ครับ
เราหนึ่งนะเอาไปไหมเดี๋ยวเราแบบทีเดียว
ไอ้แวน
ครับ
อันเอาเป็นตีดีลงก่อนก็ได้
ตอนที่มึงไม่อยู่กูเปลี่ยนไปแล้วนะ
อะไรพี่
พักเรา
ตอนที่มึงไม่อยู่กูเปลี่ยนไปแล้วนะกูบอกไว้ก่อน
อะดี
โอเคครับ